สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั้วทะเลกุ้งเด้งๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า บอกเลยว่าอร่อยมาก น้ำฉ่ำๆเลยจ้ะ ผักเครื่องเคียงก็มีวันนี้มีชะอม จ้ะแตงกวา ผักชีลาว แล้วก็นี่เลยจ้าเพิ่งไปได้มาจากพ่อพี่น้อง สตอจ้ะมามาจ้ามากินกับสาวโคราชไม่รองรับน้ำเพลงหน่อยเลยจ้ะเด้อก่อนอื่นเลยสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนด้วยจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้สาวโคราชด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสาวโคราชได้ทำคลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอบคุณจ้ามามาจ้ามากินกับสาวโคราช ไม่รองรับน้ำเพลงเรามาพี่น้องจ้าดู <laughs> คือแบบน้ำฉ่ำมากเลยจ้ะ ขออนุญาตซดน้ำอะ นัวมาก ใช้มือด้วยจ้ะเด้อ เสียงตัวป่วน ป่วนคักป่วนแน่พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเลย ข้างหลัง ป่วนข้างหลัง พ่อแม่พี่น้อง จะกินแต่ละทีก็ยากยาก ให้นั่งกินก็เขาดึงก็ไม่ได้ นัว ผักชีลาวจ้ะ ร้านแขก อืม
Mamma,
อืม
vad gör du äta? Vad det?
หมึกกุ้ง
God?
อืมกุ้ง
Jag ser god.
มานี่เดี๋ยว
Okej.
หมึกหนาหนา
Jag ser.
อืม
Mm. Nej.
อืมอืม
God.
กุ้งเช็ดมูกก่อนดิมากุ้งมากุ้งมานี่แหละอืมเนี่ยอะไรหมึก
Mm. God. Mycket steg.
อืมกินไหม
Nej, nej, nej. <laughs> Jag så rädd. Mamma,
ครับ
du äter broccoli.
กระกะ
Gurka.
แตงกวา
Gurka.
อืมแตงแตงกวาวิลเลียมลองเรียกดิแตงกวา
Mm.
อืม
Det fina.
อืม
Där.
หมึก
Mjuk.
อืมหมึก
Det är apelpussy.
ออกตาปุสีเหรอ
Ja.
อืม
Det är apple.
อืม
Um, apple. Um, apple. Um, apple pussy. Det grönsaker.
อืม
Ta soppa.
ชะอม
Sopp om.
ชะอม
Ja.
อ๋อ
Titta, det är vatten.
อืมอืม
Han går och simma vatten. Det rör simma vatten.
อืม
Ja. Mamma.
อืมอืม
Det är okej?
โอเค
Ba.
อร่อยไหมแตงกวา อืมมาป่วนเงี้ยจ้ะพ่อพี่น้องไหมมากินได้มายืนด้วยเงี้ยจ้ะเขาไม่มีเพื่อนเนาะ
En till.
อืม
Mm.
อื แม่จับไปเรียบไม่ได้เด้อ ตอนนี้นะแม่มือเผ็ดอยู่ อืม
No.
กุ้ง
Sluta. Sluta
กุ้งตัวใหญ่ๆ
mig. Jag sover. Mamma,
อืม
han pratar mig.
อืมอืมอืม
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
อืม หมาน้อย อร่อยไหม ดูกัดแตงกวาพ่อพี่น้อง ใส่แพมเพิร์สปะเนี่ย นี่ว่ามาโชว์หำให้ดูอีก อร่อยไหมครับ มามาจับพี่น้องจ้า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งอร่อย อย่าเสียงดัง
Mamma.
ขอบคุณครับ
Tack. Mm.
อร่อยเด้ วิลเลียมไม่ชิมเหรอ กินเส้นขนมจีนไหม
Mm.
คลุกน้ำปลาไหมครับ
Mamma, vänta. Jag läser din med. Mamma, jag med gurka. Nej, det finns inte.
กินนี่ให้หมด
Det finns.
อืมกินให้หมด อย่ากินทิ้งกินขว้างรู้ไหมครับ ของมันแพงเนาะ กินต้องกินให้หมดนะ อย่าทิ้งขว้างนะลูกนะ ของแพงนะ อืม อืมสุดยอดเลยพ่อพี่น้อง กุ้ง น้ำช่ำๆอืม อืม
Ho, ho, ho.
ไป
A Christmas.
กินหมดเลยจ้ะสามลูก <laughs> ลูกละครึ่ง ลูกครึ่งเนาะ กินแตงกวาลูกละครึ่งลูกครึ่ง สมกับเป็นลูกครึ่งจริง ครับ อืม นัว ทำอะไรแตกมา กุ้งตัวใหญ่มาก <laughs> เริ่มเทิมเลยพ่อพี่น้อง อืม ฟิน <laughs> อืม อืมอร่อย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้าโชคดีไม่ใช่ทุกท่านจ้ะ
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.